สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการขายเหรียญนะครับ RVN Coin นะครับที่เว็บไซต์ของ NiceHash นะครับทำการขายเหรียญเพื่อที่จะแปลงเหรียญ RVN นะครับให้เป็น BTC ก่อนที่จะโอน BTC นะครับไปยัง กระเป๋าที่ผมผูกกับบัญชีธนาคารเพื่อที่จะทำการถอนออกมาเป็นเงินบาท ครับคลิกเข้าไปในส่วนของ wallet นะครับหรือว่ากระเป๋าเงินที่อยู่บน NiceHash นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าเงินที่ผมใช้สำหรับการ รับเหรียญนะครับจากการขุด Bitcoin นะครับหรือว่าขุด Ethereum แล้วก็แปลงเป็น BTC หรือว่า Bitcoin NiceHash จะทำการขุด Ethereum นะครับแล้วก็แปลงเป็น BTC ให้เราโดยอัตโนมัติ คลิกเข้าไปในส่วนของ RVN นะครับ Raven Coin ตอนนี้ผมมีจำนวนเหรียญ RVN อยู่นะครับทั้งหมด 1,212 เหรียญนะครับ ผมต้องการที่จะแลกเปลี่ยนให้เป็น BTC นะครับหรือว่าขายให้เป็น Bitcoin นะครับก็คือคลิกในส่วนของการ Sell RVN นะครับ ก็จะปรากฏนะครับ หน้าต่าง นะครับบอกว่า RVN นะครับเป็น Bitcoin นะครับเลือก 100% ก็คือขายจำนวนเหรียญทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะได้ประมาณ 0.003 BTC นะครับ ทำการ Review Exchange นะครับ ก็จะทำการสรุปว่าเราต้องการที่จะ ขายเหรียญนะครับหรือว่า sell นะครับตัว RVN Coin ให้เป็น BTC นะครับ คลิกในส่วนของ การ Confirm Exchange นะครับคลิกในส่วนของ Confirm Exchange ตอนนี้นะครับผมก็ทำการขายเหรียญนะครับ RVN นะครับจำนวน 1,212 เหรียญ RVN นะครับ แปลงไปเป็น BTC แล้วก็จะมีการให้ดู transaction นะครับ ตอนนี้ครับเงินที่อยู่ทางฝั่งของ RVN Coin ของเราก็ถูกแปลงเป็น BTC เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะถอน หรือว่าโอนไป สู่บัญชี นะครับที่เราได้ทำการ ผูกบัญชีไว้นะครับเราอาจจะผูกบัญชีไว้กับ Zipmex นะครับหรือว่าผูกบัญชีไว้กับ Upbit หรือว่าผูกบัญชีไว้กับ Bitkub นะครับก่อนที่จะถอนเป็นเงินบาทออกมานั่นเอง สำหรับคลิป การ แปลงเหรียญนะครับ RVN ให้เป็น Bitcoin ก่อนที่จะโอนจาก Bitcoin ออกไปเข้าสู่ บัญชีที่เราได้ทำการผูกไว้อาจจะเป็นกสิกรไทยหรือว่าเป็นธนาคารอื่นๆที่เราได้ทำการ ยืนยันตัวตนแล้วก็ผูกไว้กับเว็บเทรดนะครับ ก่อนที่จะไปเทรดเป็นเงินบาทอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับ